สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนคือเก่าครับผมพี่น้องครับ เขยดอยแซ่บนัวมาแล้วครับพี่น้องครับผม ครับผมพี่น้อง มื้อนี้ส้มตำหมึกกล้วยครับผมพี่น้อง เบิ่งครับ ตำถาดบักใหญ่เผ็ดๆ แซ่บๆ ครับผมพี่น้องครับ ผักก็มีผักกาดขาว ผักขะชะอมเนาะครับพี่น้อง ผักชีไทย ถั่วฝักยาวพี่น้องครับ แล้วก็ทูน มีแคบหมูพี่น้อง เดี๋ยวเอาขนมจีนก่อนครับพี่น้อง ขนมจีนใส่จักหน่อย ช่วงแลงครับผมพี่น้อง มื้อนี้ มาวางนี่แหละจักหน่อย มาครับผมพี่น้อง บาดนี้ มาเด้อครับผมพี่น้องครับ ซดคำใหญ่ๆ นำเขยดอยครับผมพี่น้อง มา คำแรก แซ่บอยู่แล้วครับพี่น้อง เผ็ดจวด เสียงเขียดจะหน้า ฮ้องแอบแอบแอบ แดดส่องตาแล้วพี่น้อง มากินอยู่หลังบ้านพี่น้องมื้อนี้ ตะเว็นกำลังสิตกดินครับ ทูนพี่น้อง หวานดีครับ แดดส่องตา <laughs> หยุมเลยคำใหญ่ๆ ก่อนนะ โอ้ เผ็ดจวดพี่น้องครับ ดำ นอนเฝ้าพี่น้อง <laughs> คำใหญ่ๆ พี่น้อง เบิ่ง เอาเบิดนี่เบิ่งนะ โอ้ พี่น้อง เผ็ด เผ็ดเป็นเผ็ด แซ่บคักพี่น้องเอ้ย สุดยอดพี่น้องครับ เม็ดกระถิน ไปละครับพี่น้องบัดนี้ครับผม เขยดอยขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนครับผม ที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมเขยดอยแซ่บนัวเนาะครับเนาะพี่น้องครับผม ถ้าพี่น้องมักก็กดไลค์กดแชร์เขยดอยนำเด้อครับผมพี่น้องครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เขยดอยเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะพี่น้องครับผม ครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้เขยดอยขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ